สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยัยเพิ้งพาทัวร์นะคะพามาเที่ยวสถานที่ใหม่บนดอยช้างค่ะ มีชื่อว่า Akha Farmville นะคะ เข้าไปข้างในแล้วทุกคนจะร้องว้าวเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เราดูบรรยากาศข้างนอกกันก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีจุดถ่ายภาพด้วย เข้าด้านนี้นะคะ มันจะมีป้ายบอกนะคะทางเข้า พอเข้ามาแล้วคุณลูกค้าต้องจ่ายเงินก่อนนะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ จะมีน้องบริการอยู่ ค่าเข้านะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใน หนึ่งร้อย บาทนี้น้องเขาจะมีตั๋วให้ ซึ่งตั๋วตรงนี้สามารถไปแลกน้ำแลกคูปอง เอ่อ คูปองเนี้ยจะเป็นไปแลกน้ำได้นะคะ ซึ่งเขาจะมีน้ำกำหนดอยู่นะว่า เอ่อ สามารถทานน้ำอะไรได้บ้าง ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเติม ลูกค้าก็มีการจ่ายเงินเพิ่ม สี่สิบ บาทค่ะ ต้องไปดูเมนูด้านในนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นทางออกนะคะ เขาออกคนละทางนะคะ เป็นไงคะ ร้องว้าวหรือยังคะ โชคดีมากเลย วันนี้ยัยเพิ้งนะคะ พามาในช่วงของมีฝนตกนะคะ บรรยากาศเลยดีมากเลย วันนี้เป็นวันที่ เอ่อ สามสิบเอ็ด พฤษภาค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูบรรยากาศเพิ่มเติมก่อนนะคะ เริ่มเข้ามาด้านในแล้ว เดี๋ยวเราไปดูน้องแกะ เราถ่ายรูปกับน้องแกะกันนะคะ มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ แล้วเราก็มาถึงตรงจุดแลกน้ำฟรีนะคะ เนื่องจากว่าคูปองค่าเข้าเนี่ยเราสามารถแลกน้ำฟรีได้ เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะ ว่ามีเมนูอะไรบ้าง นี่เราสามารถแลกน้ำฟรีตรงจุดนี้นะคะ
ได้เป็นชาไทย ชาพีช แล้วก็อิตาเลียนโซดาค่ะ
มีชาไทย ชาพีช แล้วก็อิตาเลียนโซดานะคะ ถ้าเราอยากได้เมนูเพิ่มจากนี้นะคะ เรามี อ่า มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแก้วละ สี่สิบบาทนะคะ เอาอะไรดีคะ อ่า หากนักท่องเที่ยวต้องการเพิ่มเติมนะคะ เราจะมีเมนูกาแฟอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเพิ่มเงินจากคูปอง สี่สิบบาท เดี๋ยวขออนุญาตสั่งกาแฟก่อนนะคะ หลังจากที่เราเอาคูปองไปแลกเครื่องดื่มฟรีมาแล้วนะคะ เราได้เครื่องดื่มฟรีมาสองแก้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับน้องแกะทางฝั่งนู้นกันค่ะ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ที่นี่ก็จะมีอาหารให้สำหรับน้องแกะ น้องแกะด้วย แต่ว่ายายเพิงลืมถามนะคะ ว่าค่าอาหารเนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงลองไปถามกันด้านในนะคะ ว่า ค่าอาหารน้องแกะเท่าไหร่นะคะ มีน้องแกะมาขออาหารแล้ว แต่ว่าไม่มีอาหาร อ๋อ ไม่ได้มาขอเราเข้าไปตรงนู้น ตรงนี้นะคะจะมีอาหารสำหรับน้องแกะนะคะ บริการอยู่ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวยังไงยายเพิงก็ขออนุญาตไปถามราคาก่อนนะคะ เดี๋ยวมายังไงมาแจ้งกันนะคะ ยังไงช่วงนี้ก็ดูบรรยากาศข้างในกันไปก่อนนะคะ สนุกไหมครับ มีลูกค้าประจำ
ค่ะ
แล้วอันนี้น้อง น้อง อันนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
อันนี้เป็นอาหารเม็ดค่ะ ตอนนี้สามารถล่อน้องแกะได้เยอะๆนะคะสามารถใส่ในอุ้งมือให้
อาหารเม็ดนะ
อาหารไหม
น้องกินได้ค่ะ
อ๋อใส่อุ้งมือได้ ตอนนี้นะคะก็คือถาดละ
เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ
สามสิบบาทนะคะ แล้วก็ที่ร้านช่วงนี้มีโปรโมชั่นก็คือถ้าซื้อสี่จะฟรีหนึ่ง
ดู ขอบคุณค่ะ
ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทฟรีหนึ่งถาดนะคะ เดี๋ยวยังไงยายเพิงพาทัวร์ขออนุญาต จ่ายค่าอาหารน้องแกะก่อนนะคะ และแล้วยายเพิงก็จัดมาตามโปรโมชั่นนะคะ ถาดละ สามสิบบาทนะคะ ณ วันนี้โปรโมชั่นนะคะ ซื้อสี่แถมหนึ่งนะคะ ก็คือทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่ได้มาทั้งหมด ห้า ถาด ซึ่งอันนี้ก็จะมีแครอทแล้วก็มีเป็นอาหารเม็ดอันนี้สามารถป้อนกับมือได้เลยน้องเขาแจ้งมาอย่างนั้น
มาแล้ว มาแล้ว
ตัวไหนอยู่ใกล้ตัวนั้นก็จะได้
มา
ชื่ออะไรเรา มีชื่อไหมคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขา อยากได้รูปแล้วป่ะ เฮ้ยเขาอยากได้รูปอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร โอเค งั้นเดี๋ยวยังไงขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะ
แป๊บหนึ่ง
<laughs>
เอาหมดแล้วลูกเอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว กินเก่งโคตรเลย เขาจมูกดันหมดแล้ว จมูกดันหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว